ครับเด้งทันที
มาครับ วันนี้
เลือดใส่ครับ
แกงเนื้อครับ
ข้นของน้ำซุปนะครับ
ใส่
น้ำซุปนี่เข้มข้นเลย
ผักขี้หูดครับ
เลือด
นี่
สามถุงใส่หมดเลย
แกงสูตรเหนือครับ ใส่ผักขี้หูดครับ ลำ นี่นะ แกงเนื้อใส่ผักขี้หูดครับ
ใส่
นี่ พริกแกงก็บ่มีหยังครับ นี่ ครับ
ข้นแน่นอน ปูปลาร้าเข้มข้นครับ
เม็ดผักชี เม็ดมะแข่นครับ
เทียบ
ใบมะกรูด กระเทียม ข่า
ปลาเนี่ยครับ เข้มข้น
รากผักชีนิดหน่อยครับ
เจอด้วย
หัวหอมครับ โขลกรวมกันครับ เดี๋ยวขออนุญาตใช้เวลาในการโขลกแป๊บ
หอมกินกับ
โอ้ ดูครับ พริกแกงแล้วครับ ใบมะกรูด ข่า ตะไคร้ครับ เม็ดผักชี รากผักชี เม็ดบักแข่น พริกแห้ง ตะไคร้ครับ โขลกรวมกันเลยครับคราวนี้ ใช้เวลาในการโขลกแป๊บหนึ่งนะ ลำแน่เมนูนี้นะครับ ออกหน่อย ใบมะกรูด หอมขนาดครับเมนูนี้นะ แต่ผมชอบเผ็ดๆ เดี๋ยวต้องหาพริกมาเพิ่มครับ ใช้เวลาในการโขลกแป๊บ เอาละครับ โขลกได้สักนิดสักหน่อย พอแหลกละเอียดก็จะใส่กระเทียมครับ เหมือนได้ละ คนเหนือมันต้องเน้นเครื่องเทศครับ คนเหนือบ่มีท้องอืดครับ นี่ใส่เข้าไปครับ พริก ข่า ตะไคร้ กระเทียม หัวหอม ใส่เข้าไป นี่ครับ หัวหอมใส่นักๆ ครับ น้ำแกงจะได้หวาน นี่ ไม่ต้องหวงเครื่องครับ เราทำกินกันเองครับ แกงเนื้อใส่ผักกูด เอ้ย ไม่ใช่ ผักขี้หูด เหมาะขนาดครับนี่ เด็ดแน่ครับ เดี๋ยวขอใช้เวลาในการโขลกแหมสักกำนะครับ พอมันเข้าตี้แล้วก็จะใส่กะปิแหมสักหน่อยครับ แล้วก็จะเอาไปเจียวน้ำมันครับ หอม แล้วก็เอาเนื้อเข้าไปลงผัดครับ รับรองหอมสามบ้านเจ็ดบ้านครับนี่นะ ขอใช้เวลาในการโขลกแป๊บนึงครับ เพื่อเวลาคุณนายผมแป๊บนึง เอาละครับ จากการใช้เวลาในการโขลกประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงครับ
มาชิมกันมาเลยครับ
เข้าพริกเข้าเกลือดีขนาดครับ นี่ครับ ใส่กะปิเข้าไปครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ นี่เพื่อความหอมหวานครับ นี่แน่นอนครับ นี่ครับ
ลุยเลยครับ
โอเคครับ
ต้องขอแฮงคุณนายตำครับ
ยูทูบเบอร์ นักแสดง แล้วก็นางแบบ บางทีก็ทำคลิปเนี่ยถ่ายหมดเลย มากๆเลยนะแบบบางวัน
แกงผักขี้หูด
มาวาดรูปลงสตูดิโอเสร็จแล้วพอ6
ใส่จิ้นครับนี่
โมงเช้าก็ต้องไปออกกองละ
เดี๋ยวรอติดตามชมครับนี่โคกพริกจะแล้วแต่ว่าหอมขนาด หอมมากครับ
พี่ขอโทษนะคะหนูขอเวลา
มันเป็นเครื่องเทศคนเหนือนะครับเนี่ยมันหอมมากอะ ถ้าลงน้ำมันเหมือนกันนี่หอมขนาด
ทุกวันแบบมันเซตงานเยอะมาก
เอาละครับ ตั้งไฟ นี่ ลงน้ำมันสักหน่อย เดี๋ยวหอมแน่ เราต้องมาลงพริกที่ว่าเราคั่วให้มันหอมก่อนครับ ไฟก็ลุกจะโหลจะโหลนี่ ไฟแห้งนี่ขนาดเต่าจรวด ผมชอบเผ็ดๆครับนี่ หอมนะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาน้ำแป๊บนึง นี่ครับได้ยินเสียงก็ครับหอมขนาดนี้ <coughs> นี่ครับเอาเนื้อที่ว่าเราเตรียมไว้ใส่เลยนี่ ใช้เวลาในการเคี่ยวสัก แป๊บนึงน้ำเนื้อมันออกจะได้หอมหวาน หอมขนาด สามบ้านเจ็ดบ้านหอม ใส่ผักกูดใส่ผักขี้หูดครับแกงเนื้อใส่ผักขี้หูด ของกินบ้านๆครับของกินเมือง หน้านี้มันจะมีหน้านี้แหละครับ ก็หาที่กินกันเนาะ เอาละครับ หลังจากใช้เวลาในการเคี่ยวเนื้อ กับพริกแกงสักแป๊บนึงนี่โอ้โหหอมขนาดครับนี่ โอ้โหพริกแกงเราจะใช้น้ำล้างครกครับ แป๊บนึงครับ น้ำล้างครกครับผม เอาเงินแล้ว ใส่เข้าไปหน่อยครับเดี๋ยวรอมันเดือดเขาจะเอาผัก ขี้หูดมาใส่ครับโอ้ยเนาะ เด็ดแน่ ใช้เวลาในการให้มันเดือดโบ๊ะๆสักกำครับ แกงเนื้อใส่ผักขี้หูด สูตรเหนือครับเด็ดขนาด เอาละครับเดือดจะโบ๊ะจะบ้าแล้วครับนี่ นะ เข้มข้นขนาดดูน้ำนะครับ เข้มข้นขนาดเลยครับ ต่อไปพอมันเดือดแล้วเขาขอนี่เลยครับ ผัก ขี้หูดครับ นี่นะ เด็ดขนาดละ อ๋อ เขานึ่งมันห่อนสักคำเถอะ นี่นะคนเหนือจะกินแบบนี้นะครับ แกงผักขี้หูดใส่จิ้นครับ ตัดตัด ถ้าไข่ชมนี่เป็นของคนเหนือนี่ต้องมีน้ำลายไหลพ่อผมว่านะ มันเป็นเมนูที่ว่าอร่อยมากเลย ผักขี้หูด เดี๋ยวจะต้องรอเวลาใจให้มันเดือดแป๊บหนึ่งครับลักษณะอาจจะเป็นแบบนี้ครับ โอ้ย ผักขี้หูดครับ อร่อยมาก เดี๋ยวขอใช้เวลาในแป๊บหนึ่งครับ มาแล้วครับ ได้แล้วครับนี่ ขออนุญาตชิมก่อนเด้อ อะไรล่ะ เอาอย่างมาแลกกับบะยอมเด้อครับนี่นะ แกงเนื้อ ใส่ผักขี้หูดครับสูตรเมืองเหนือ โหดูน้ำครับ เข้มข้นขนาดเลยครับ โอ้ ผมจำได้สมัยผมเป็นเณรเป็นพระสมัยก่อนเพื่อนแกงไปให้กิน ดูน้ำครับ เข้มข้นขนาดไหนครับนี่ คนเหนือทำกับข้าวอร่อยครับถึงพริกถึงขิงแน่นอน นะครับ ผักขี้หูดจะเปื่อยครับพร้อมเนื้อครับแต่ว่ามันฮ้อนอยู่ <laughs> แต่ว่ามันฮ้อนมากนะครับ มันร้อนขนาด ร้อนมาก สุดยอด ดูน้ำครับ ว่ามันจะลำขนาดไหนดูน้ำก่อนเลยครับ อาหารจะอร่อยดูที่น้ำครับ ไหวแล้วครับต้องกินข้าวแล้วมื้อนี้ โอ้แต่ รสชาติเครื่องเทศนี่มัน ทำให้ อย่างไรอะมันคือเหมือน ร่างกายมันขยายออกครับเหมือนมันได้ระบายทุกขุมขนนะครับถ้าเครื่องเทศนี่มันสุดยอดจริงๆนะ เนี่ยแต่ ขออนุญาตปิดคลิปกินข้าวก่อนครับผมไหวแล้วไปกินข้าว แกงเนื้อใส่ผักขี้หูดครับ อร่อยแน่เมนูนี้ครับ